วันนี้จะมาพาไปทำน้ำผลไม้เพิ่มวิตามินซีช่วยป้องกันหวัดกันนะคะ ไปทำกันเลย สวัสดีค่ะ Autoatom tv ค่ะ วันนี้คุณแม่ออนจะมาชวนทำน้ำผลไม้เพิ่มวิตามินซีกันนะคะ น้ำผลไม้ของเราวันนี้ก็จะประกอบด้วยส้มนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ สองอย่างเนี่ยเอามาปั่นรวมกันนะคะ ให้น้องๆลูกๆหรือทุกคนภายในบ้านเนี่ยทานได้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็เชื้อโรคเยอะนะคะ แล้วก็ฝนมาไข้หวัดมานะคะ การที่ได้ทานน้ำผลไม้ที่เพิ่มวิตามินซีนะคะ ก็จะช่วยป้องกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เรามาปอกส้มของเรากันนะคะ อันดับแรกก็ต้องปอกเปลือกออกก่อนนะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะใช้ส้มสองลูกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศอีกหนึ่งลูกนะคะ เป็นสองต่อหนึ่งนะคะ เพื่อให้กลิ่นส้มเนี่ยมันดับกลิ่นของมะเขือเทศด้วยนะคะ สำหรับเด็กที่ไม่เคยทานมะเขือเทศเนี่ยก็ทานได้นะคะ เพราะว่ากลิ่นส้มเนี่ยมันจะไปกลบกลิ่นมะเขือเทศนะคะ นี่นะคะ เมื่อปอกเสร็จนะคะ เราก็ต้องเอาใย กากใยนะคะของ ส้มเนี่ยออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมา กรีดนะคะ แล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็เอา ตรงที่มันหนาๆตรงนี้นะคะ ใยตรงนี้นะคะ ออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ส้มมาในลักษณะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปทำมะเขือเทศกันต่อนะคะ มะเขือเทศเนี่ยเราจะใช้มะเขือเทศสดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเปลือกของมะเขือเทศออกนะคะ คุณแม่จะใช้วิธีการกรีดก่อนนะคะ กรีดเสร็จนะคะ เราก็ปอกเปลือกของมะเขือเทศนะคะ ออกให้หมดนะคะ เมื่อเอาเปลือกหนาๆนะคะ ด้านนอกเนี่ยออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะผ่ามะเขือเทศแล้วก็เอาเมล็ดของมะเขือเทศนะคะ ออกแล้วก็เอา ตรงกลางนะคะ ที่มันแข็งๆเนี่ยออกให้หมดนะคะ เอาเฉพาะเนื้อของมะเขือเทศนะคะ ในการทำน้ำผลไม้ครั้งนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อของส้มแล้วก็มะเขือเทศนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือเอาไปปั่นเลยค่ะ ในการปั่นน้ำผลไม้ให้เด็กๆนะคะ เราก็จะไม่ใส่อะไรลงไปเลยนะคะ ไม่ใส่เกลือหรือไม่ใส่ ตัวไซรัปน้ำผึ้งน้ำหวานอะไรลงไปเลย เราจะใช้กลิ่นแล้วก็เนื้อของผลไม้เลยนะคะ เพียวๆเลยเนาะ การทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะได้กากใยที่เยอะมากนะคะ เด็กๆทานไปเนี่ยดีต่อสุขภาพนะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะใส่เกลือลงไปนิดๆนะคะ หรือไม่ใส่ลงไปเลยก็ได้นะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถึงขั้นตอนของการปั่นเราก็ปั่นเลยนะคะ ปั่นจนละเอียดเลยนะคะ ไปปั่นกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้เป็นน้ำผลไม้สำหรับคนในครอบครัวลูกๆของเรานะคะ เดี๋ยวเอาไปใส่แก้วกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ กับการทำน้ำผลไม้นะคะ ก็เป็นไอเดียนะคะ เอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ วันนี้คุณแม่ออนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เอาน้ำผลไม้ไปให้เด็กๆทานดีกว่าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ